ต้องขอบคุณนวัตกรรมที่ทำให้วันนี้เนี่ย ผู้หญิงเรายังสวยได้ พอเวลาเราสวยเราก็จะมีความมั่นใจในการทำงานทำอะไรหลาย ๆ อย่าง
สิ่งที่ต้องการตอนนั้น อยากได้ซิกแพค อยากได้ Eleven Line อยากให้ไขมันที่เป็นส่วนเกินออกไป วันนี้ทุกอย่างปัญหาเนี่ยหายไปหมดเรียบร้อยแล้ว
สัดส่วนลดไปทันทีจากที่ใส่ L หรือ เอ็กซ์ แอล นะ พี่ตั๊กใส่ S Oh my god
มันเรียบมากค่ะ แล้วก็แผลเล็กนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลย
เรามีความ slim เรามีความแบบ แอล เอส เรามีความแบบใส่ชุดกลับมาใส่ชุด เอ็กซ์ เอส ได้
ขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้รูปร่างของเปิ้ลเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ
ต้องขอบคุณนวัตกรรมที่ทำให้วันนี้เนี่ย ผู้หญิงเรายังสวยได้ พอเวลาเราสวยเราก็จะมีความมั่นใจในการทำงานทำอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันค่ะ
สิ่งที่ต้องการตอนนั้น อยากได้ซิกแพค อยากได้ Eleven Line อยากให้ไขมันที่เป็นส่วนเกินออกไป วันนี้ทุกอย่างปัญหาเนี่ยหายไปหมดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวลาเราออกกำลังกายหุ่นเราดี เรามีลายให้เห็น เราก็จะรู้สึกว่าเวลาเราแต่งตัวเราจะมั่นใจมากขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะใส่ชุดอะไร ถ้าเกิดว่าใส่ชุดที่มันรัดหน่อยก็จะมีพุงน้อยๆออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ก็คือรัดเลยจ้ะ แบนราบจ้ะ
ดูดไขมัน ดูดทั้งตัวต้องใช้ว่าดูดทั้งตัวนะฮะ แล้วแบบผลลัพธ์ออกมาพี่ตั๊กแบบว้าว ว้าวมากเลยอะค่ะ เพราะหนึ่งไม่มีแม้แต่รอยช้ำแม้แต่นิดเดียวทั้งตัวเลยนะฮะ และที่สำคัญนะคะ สัดส่วนลดไปทันทีจากที่ใส่ L หรือ เอ็กซ์ แอล นะ พี่ตั๊กใส่ S Oh my god ดีใจมากๆเลย happy มีความสุขมากๆเลยค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือว่ามันเรียบมากค่ะ แล้วก็แผลเล็กนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่กังวลเรื่องแผล กังวลเรื่องมันจะเป็นคลื่น กังวลเรื่องอะไร หายห่วงค่ะ
ดูดทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุดนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้ดูดตรงหน้าท้องนะคะ แล้วก็ดูดตรงต้นขานะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมขาตอนนี้ ห้า เดือนแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าประทับอกประทับใจมาก เพราะอะไร เพราะว่าเรามีความ slim เรามีความแบบ แอล เอส เรามีความแบบใส่ชุดกลับมาใส่ชุด เอ็กซ์ เอส ได้ ต้องบอกอย่างเงี้ยว่าไม่ไม่โกหกเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าพอกลับมาใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ได้เป็นความสุขมากๆเลย
หลังจากที่เปิ้ลดูดไขมันมาแล้วเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะกับขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้รูปร่างของเปิ้ลเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ คนก็ทักตลอดว่าเฮ้ยนี่ขนาดคุณแม่ลูกสองแล้วทำไมหุ่นถึงได้ดีขนาดนี้